ชาแล้วหนักจาโบเนี่ย
โอ้ยใหญ่เว้ยแถวนี้กูใหญ่เว้ย อ่า ชื่อเสียกู เสีย
กู้
กู้ ชื่อเสียกู้
เสียกู้ฮะ
เสียกู้เชิญหน้าเวทีหน่อยเออเชิญหน้าร้านหน่อย เสียกู้
ฮะ
เสียกู้เป็นเศรษฐี เมื่อก่อนเป็นเด็กแว้นธรรมดาธรรมดา ถูกหวยเป็นเศรษฐีเลยครับ ส่วนคนนี้ มาจากประเทศออสเตรเลีย ชื่อคุณดรแพรซิครับ รักเมืองไทยครับ อ่ะเราเชิญในร้านเลยไหม
ได้ได้ไหนบอกมีเด็กใช่ไหม
มีเด็กมีเด็ก
มีเด็กให้เฮียใช่ไหม
เตรียมไว้อย่างดีแล้ว
ไป
เก็บกระเป๋าตังค์มาเออปืนก่อน เจ๊เจ๊อยู่ไหนเจ๊ เจ๊ เจ๊อยู่ไหนเนี่ยเจ๊
เสียทางนี้ค่ะอยู่นี้ค่ะ
โอ้เสียค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะมาเมื่อไหร่ไม่เคยเจอเลยนะคะเนี่ย
โอ้ ย อันนี้วันนี้เสี่ยพาเพื่อนมา
ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอาดิเอาดิ
ค่ะ
อ่า
ไหนบอกมีเด็กไง
แป๊บนึงนะคะ
เด็กเล็กเด็กใหญ่
ถ้าเด็กเล็กเด็กใหญ่เลยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเสียเชิญนั่งก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยว
ชื่อนั่งค่ะ
ครับเชิญเชิญครับเสี่ยครับเชิญเชิญครับ เชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้
เอาเอานี้วะ
เสียค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปพาเด็กมาก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญเมเมนูก่อนค่ะ
ออเดอร์ สั่งเลยครับ
แต่สั่งข้าวแกงเสีย โอ้ยข้าวแกงไม่มีเหรอ แมงสาบราดพริก
ได้ค่ะแมงสาบราดพริกนะคะ
เสียกูสั่งเลย
สั่งมาเลย
มองไว้สิคิวทอง
อะไรคะ
สั่งมาเลย
สั่งมาเลยเอาอะไรอะคะ
เอาอะไรก็ให้มาเลย
อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้
ได้ค่ะ
เฮียเป็นคนอารมณ์ดี
เครื่องดื่มล่ะคะจะเอาอะไรดีคะสุรานารีเหมือนเดิมหรือเปล่า
สุรานารีเหมือนเดิมเป็นเสียต้องกินสุรานารี ชีวะไหมชีวะไหม
ไม่เอาไม่เอาสุนัขนั่นนี่
ชีวะ
ฮะ อะไรก็ได้
อ่าโอเคสุรานารีสักลังหนึ่งพอไหม
พอพอ
เอาเอาขวดหนึ่งแล้วกัน
กินได้
ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะเสีย
เดี๋ยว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 
อะไรคะ
เด็กๆที่จัดเตรียมไว้อ่ะ
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวสั่งมา
เอ๊ะมันน่า
ใช่ค่ะ
มันน่าสิ
เลยค่ะ
ยังนั่นมัน
จัดหนักจัดหนัก
จัดหนักเอ
รอสักครู่
จัด
้ยจัดหนัก
ค่ะใจเย็นๆค่ะเสียเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวเรียก
จาโบจาโบอยู่ไหน เสียเขามาแล้วนะพาเด็กมาได้แล้ว
ค่ะเจ๊
ไปดูแลดูแลเสียเขาดีๆนะ
รีบมาถีบรีบมาแข่ง
นะคะ เดี๋ยวพาไปดูแลเสียเขาดีๆนะลูก
สวย นะนี่หนูมาขี่ดูแลอาจารย์ดูแล ดูแลอาโกอาโกอาโกมาแขกมาแขกดูแลอาแคทีแคที
โอ้ย
เฮียเต่า
เฮ้ย ไอ้เต้าอะไรเนี่ยจับนี่จับหน่อยไม่ได้
จำหน่อยไม่ได้
ใจเย็นๆ
อะไรเนี่ย
เจ๊เจ๊อยู่ไหนเจ๊
ใจเย็นๆค่ะอย่าเรียกใจเย็น
อะไรเนี่ย
มีอะไรเหรอคะเสีย มีอะไรเหรอคะเสีย
จับนี่จับหน่อยจำไม่ได้
ใจเย็นๆมันเพิ่งเป็นเด็กใหม่ค่ะเดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเสีย
ค่ะเดี๋ยวไปอบรมแป๊บ
ออกมาเชียร์ก็ตกเวทีทุกทีเฮ้ย
นี่ไปขี่ม้าแข่งกันไหม
มาฉีดมาแฟ
ไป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  เชียร์นั่งก่อนใจเย็น
ต่างกัน
เนี่ยพวกเธอไปทำอะไร ใครเนี่ยนะ หนูไม่ได้ทายค่ะ
นี่เธอรู้ไหมว่าเสียเขาอะกระเป๋าหนัก อยากได้ไหมมาทำงานอะ อยากได้ใช่ไหมเธอดูจากโบซิมีเงินมีทองใส่ อยากได้ใช่ไหม อยากได้เธอก็ต้องบริการเสียเขาจับนิดจับหน่อยจับแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไร ใช่เข้าใจไหมไปไปบริการเสียเขาดีๆนะ
ยอม เป็นไร
พยายามความเข้าใจ
นั่ง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียให้อภัยนะ มามากินก่อนนะ
เฮียเต่าอะ
อ่ากินเหล้าก่อนนะ นิดนึงนะ
โอเค กินดื่ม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  เดี๋ยวทุกคนเลย
เฮียเฮีย
ชนชนชน
เจ๊
เน่เออโอเค
นี่ไข่ทอดอ่ะ
หนูค่ะ
จะทอดยังไงอ่ะ
ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน
อ่าเร็ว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 อ่าดื่ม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 มาชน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 
อาชนอ่าดื่มนะดื่ม
อ่า อ่า
ดื่มเบียร์นะ
อีกแก้วอีกแก้วนะอีกแก้วนะ
แก้ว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 
อ่าแก้วแก้วหนึ่ง อื
อ่า
ม ดีมาก
อะไรคะเรียกแก้วทำไมคะ
เนี่ย
เจ๊เจ๊เช็คบิลเจ๊
นี่แบบ
เซ็ต แก้วเดียวไปไปไป
แป๊บนึงค่ะ
วาง
ทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เดี๋ยวแชร์แชร์กันหน่อย
เสียแชร์ เสียอะไรอ่ะ
อ่ะ นี่ครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องทอนไอ้เตา
อ่ะ เมียให้
ขอบคุณค่ะเสียอุ้ยเสียดีมาก
เดี๋ยวให้กูกินข้าวมันเถอะ
อ่
เลย
โอ
า
ค่ะ
เคมามาเรา
โชคดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาสาวๆไปเที่ยวกันแถวนี้แหละ
อ๋อค่ะ
โอเคไปไป
ค่ะค่ะโชคดีนะคะ
นำเลยนำเลยคุณแพทริกนำเลย
ค่ะ
แหมมา
จองคืนนี้ เสร็จเราแน่วันนี้ โชคดีจริงๆ
นี่นะที่เราทำไมเราสาวมาได้อะ พ่อแม่พ่อ ทำไมแม่ไม่รับสายเลยอ่ะ คนสาย ใครโทรมานี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่บีบี
ฮัลโหลแม่ นี่มาแขนะ มาขี่มาขี่แล้วลูก ใช่ มีอะไรหรือเปล่า แม่มาขี่โดนหลอกอะแม่ มาขี่โดนหลอกแล้วลูก ใช่ มาโดนหลอกที่ไหน หนูไม่รู้ เขาบอกว่าจะพาไปทำงานแต่ว่าเขาพาไปขายตัวแม่ ทำไมลูก ตอนนี้อยู่ที่ไหน เจเจละลา ตอนนี้มาขี่อยู่ประเทศไทยอะ ประเทศค่ะ เขาบอกว่ามาขี่เขาเขียนว่าอยู่ที่ร้านคาราโอเกะไอซีอาร์แม่ อยากไปแล้ว
ไปเถอะไปจะทำซะกูจะใส่โอเคซะอาศัยนะซะซะว่าใส่เลยอ้าวโอเคโอเคสิแล้วเฮ้ยเออมีเด็กจากพม่าถูกจับตัวไปพ่อแม่โทรมาร้องห่มร้องไห้บอกว่าช่วยตามหาลูกให้หน่อยไม่เป็นไรทางการตำรวจพม่าจะช่วยเต็มที่เดี๋ยวจะประสานงานไปตมที่แม่สายตูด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 ไม่ติดตูดตูด
สวัสดีค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพม่าค่ะ
อ่าสวัสดีครับอันนี้จากพม่านะจากพม่ามีคนจับตัวหญิงสาวไปสองคนลักพาตัวไปไปทำงานที่เมืองไทยช่วยติดตามให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วแถวไหนล่ะคะ
อ่าได้ยินเขาบอกว่า ICMR คาราโอเกะ
อ๋อที่มาคาราโอเกะเหรอคะ
โอเคนะ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือว่าทางเราได้ติดต่อประสานได้รับติดต่อมาจากทางฝั่งพม่าค่ะ ว่ามีการลักลอบนำคนเข้ามา และมีการค้าประเวณีร่วมด้วยค่ะ อยากให้ช่วยติด ต่อให้หน่อยอะค่ะ
ค่ะแล้วสถานที่อยู่ที่ไหนเหรอคะ
แถวร้าน ICMR คาราโอเกะอะค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวทางเราจะติดต่อประสานงานกับทางตำรวจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับ
สวัสดีค่ะ นี่นี่ตำรวจ
ครับครับไม่ว่าสถานที่ที่ไหนนะครับ
อ๋ออยู่ที่ ICMR คาราโอเกะค่ะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวทางเราเดี๋ยวทางตำรวจจะติดต่อประสานงานให้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยหมวดเชนหมวดเชน
ครับผม
พอดีได้รับรายงานว่า มีการค้าประเวณี ในคาราโอเกะแห่งหนึ่งในเชียงราย
ครับผม
ICMR คาราโอเกะ เราไปตรวจสอบกันเลย
ไม่น่าเชื่อ ในเชียงรายแห่งนี้ มีการค้ามนุษย์เกิดขึ้น ผู้กอง
ว่า
สแมัทหรือสมาร์ท
อาจจะเต็มยศ
ต้องไปตรวจสอบ ให้รู้กันไปเลย
ไป
ครับผม
วันนี้ว่างเนาะ ทำอะไรกันดีเนี่ยวันนี้
นั่งเฉยๆรอเสียงเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
มีอะไรเหรอคะ
สวัสดีครับผมผู้กองสแมัทขับสมาร์ท พอดีได้รับข่าวรายงานมาว่า มีการลักลอบค้าประเวณีเด็กต่ำอายุกว่า สิบแปด
อุ้ยไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีนะ
มีรายงานจากทางพม่ามาให้เราไปตรวจสอบ ไม่ทราบว่าเราขอตรวจสอบได้ไหม
แล้วหมายค้นล่ะ มีเปล่า
มีให้คน
เชิญค่ะเชิญตามสบายเลยนะ
หมวดเชน พร้อมพ้น
เออวันว่างๆก็ทำงานอีกแล้วกู
ตกกันทีตกกันที
ว่า
เรื่องนี้ทันทีเลย
ทั่วแล้ว ไม่เจอแม้แต่ร่องรอยของเด็กหญิงสาว
แต่สายรายงานบอกว่ามี
ผมคิดว่า น่าจะอยู่ตรงนี้นะ
งั้นเอางี้หมวดเจน ไปค้นดูให้ทุกซอกทุกมุม ทุกมุม จำไว้ ไปครับผมครับ
โอ๊ยตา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 ย
ผู้กอง เจอหญิงสาวนะครับ
อุ้ยเด็กที่ร้านเอง
เอ๊ะเอ๊ะมานี่มานี่
ใช่พนักงานที่ร้านค่ะ
เอาเจ๊ว่าไง
เจ๊ว่าไงเด็กคนนี้
พนักงานที่ร้าน
มีบัตร
เป็นคนที่ไหน
ไหมเนี่ย
มีครบค่ะ
พม่าแต่ถูกกฎหมายค่ะวีซ่าอยู่ที่เจเจ
ขอดูบัตรวีซ่าหน่อย
เจ๊แป๊บนึงสิ
ดูบัตรหน่อย
แป๊บนึงรอแป๊บนึง
นี่ค่ะ
ฮะ ผู้กองเฮ้ย เฮ้ยกลับด้าน บัตรผ่านแดน ไทยพม่า นางสาวจโบ
จะโบค่ะบัตรผ่านแดนค่ะ
ยิ้ม โอ้ ถูกต้องครับ
เห็นไหมบอกแล้วไม่มีอะไร
ทำไงดีอะ เด็กสองคนอะเด็กสองคน
ว่า
เด็กสองคนเจ๊
ว่านะ
เงียบไป
ไปชอบมาพากลแล้วแหละ
งั้น
มีหนึ่งต้องมีสอง
เมื่อกี้อะเมื่อกี้มาแข่ง
สามสี่ไหม
เงียบไง
อ่าสอง
ว่า เรารอดูลาดเราก่อน
โอเคงั้นไปร้านเจ๊ก่อน
เอ่อขอขออภัยด้วยนะครับที่ล่วงเกินแล้วไม่เป็นไร พวกผมก็หมดหน้าที่แล้ว ก็ ขอลาไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรให้รับใช้ก็บอกนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไป
เจ๊ หรือว่าอีสองคนนั้นอะมันต้องเป็นบทตำรวจแน่เลย
ไม่แกนี่โอ้ ทำไมแกไม่อยู่เฉยๆอ่ะ
มันกลัว
งั้นแกไปพาเด็กสองคนนั้นมาไปนี้เลยนะ
ไปเลย นะไปเลยนะ
เออ
มาแล้วนี่ไงมันต้องเป็นบทตำรวจแน่เลยเนี่ย
นี่เธอพวกแกพวกแกโทรมาแจ้งตำรวจใช่ไหม แกรู้ใช่ไหมว่าพวกแกต้องโดนอะไร
เอ้า
หยุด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 
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันเนี่ยหยุดหยุดหยุดเจ๊นั่งลง
นั่งลง ทำอะไรกัน
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เด็กสองคนนี้เป็นใคร
เป็นพม่า
เออนี่ไงเด็กสองคนนี้เจ๊
พนักงานที่ร้านเองค่ะ
เอาผู้กอง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีบัตรหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย สองคนเนี้ย
เอาเจ๊ว่าไง
ไอ้จาโบจาโบ จะบอกว่าไง
หลักฐานต่างๆค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เนี่ยเนี่ย
จะปฏิเสธว่าไงเจ๊
ยอมรับผิดด้วยดีเจ๊
มาหนูนี่ มา
บอกแล้วหนูบอกแล้วบอกแล้วเห็นไหม
เงียบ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 
สวัสดีค่ะต่อไปเราจะติดตามสถานการณ์สดในการจับกุม แรงงานข้ามชาตินะคะเข้ามาขายประเวณีในอำเภออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ ในขณะนี้มีการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนนะคะเป็นผู้
เงียบ
ดำเนินขบวนการเป็นผู้ลักลอบแล้วก็นำพา
สามหกเลยแหละ
เอ่อเป็นสองคนนะคะแล้วก็ผู้ร่วมขบวนการที่เป็น ขบวนการใหญ่นะคะทั้งหมด มีทั้งหมด
สามตัว
ห้าสามคนค่ะ ต่อไปเราจะ สัมภาษณ์พลตำรวจโทสมาร์ทขับสแมัทสักนิดนึงนะคะว่ามี เบาะแสอย่างไรบ้างในการ จับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากทราบว่าท่านได้รับแจ้งเบาะแสจากที่ใดแล้วก็มีบทลงโทษอย่างไรบ้างคะ
อ๋อเนื่องเบาะแสในครั้งนี้ครับก็ได้ความร่วมมือจากหลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจพม่าหรือ ไอตรวจคนเข้าเมืองของแม่สายนะครับและพมครับถ้าไม่ได้การร่วมมือครั้งนี้ก็จับกุมเจ๊สามคนนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะและอยากทราบว่าบทลงโทษสำหรับผู้กระทำผิดในครั้งนี้เอ่อต้องจะต้องรับโทษยังไงบ้างคะ
ในกรณีนี้นะครับบทลงโทษจำคุกสิบปีขึ้นไปครับ ปรับ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทถึงสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ขอบคุณค่ะ เราจะติดตามการจับกุมในระยะต่อไปนะคะศศิวิมลบุตรชุมจากสำนักข่าวนานาชาติรายงาน
สำนึกรู้คิด พิษภัยรอบด้าน ป้องกันและต่อต้านการค้ามนุษย์
ขอบคุณค่ะ